สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ไทยสะเทือนเวทีโลกฟุตซอลทีมชาติไทยฟอร์มแกร่งไล่อัดทีมชาติอาร์เจนตินาศึกชิงแชมป์โลกที่อิตาลี สุดยอดนะครับโอ้โหการแข่งขัน World Deaf Futsal Championship 2015 หรือฟุตซอลคนหูหนวกชิงแชมป์โลกซึ่งจัดขึ้นที่เมืองมอนเตซิโนวาเปรสคาราประเทศอิตาลี การแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่ม C นัดที่ 3 โดยทีมชาติไทยนะครับลงสนามพบกับทีมชาติอาร์เจนตินาโดยผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าผู้สอทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มสุดแกร่งไล่อัดเอาชนะยอดทีมแกร่งอเมริกาใต้ทีมชาติอาร์เจนตินาไป 3-1 นะครับ จากการทำประตูของจักรินหมายถิ่นกลางปรริศเหล็กสุวรรณและสุภชัยแซ่ตั้ง สมมติให้ทีมชาติไทยของเราเล่นครบ3นัดเก็บเพิ่มไปเป็น6คะแนน โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติโครเอเชียในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ตามเวลาประเทศไทย 19.15 นาฬิกา ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะฮะไม่ใช่ว่าเราจะดูแค่กีฬา อย่างอื่นนะครับเรามาเชียร์กีฬา ที่เป็นคนไทยของเราอย่างอื่นอย่างเช่นกีฬาฟุตซอลคนหูหนวกด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกท่านทุกท่านนะครับ บีจีปทุมเปิดตัวจอร์แดนเอมมาวีเว่แข่งสมประโยชน์ร่วมทัพแล้ว ปีหน้ามันแน่ ดีกรีทีมชาติสิงคโปร์สโมสรบีจีปทุมนะครับเปิดตัวจอร์แดนเอมมาวีเว่ นักเตะทีมชาติสิงคโปร์ในวัย 24 ปีจากสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเข้าร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสู้ศึกฤดูกาล 2005-06 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ จอร์แดนเอมมาวีเว่นะครับกล่าวถึงการมาร่วมทัพเดอะแรบบิทว่าผมรู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติที่ร่วมทีมบีจีปทุม ซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำของประเทศไทยและมีแฟนคลับที่แข็งแกร่งผมตั้งตารอคอยที่จะทำทุกอย่างให้กับทีมและมีส่วนร่วมในการพาทีมประสบความสำเร็จ ก่อนหน้านี้มีเพื่อนร่วมชาติของผมอย่างอิฟลาน อิกซาน อิลฮานรวมไปถึงไรฮานที่เคยอยู่ที่นี่พวกเขาต่างยกย่องสโมสรแห่งนี้เกี่ยวกับความเป็นมืออาชีพและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในสโมสรนั่นทำให้ผมรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากเป้าหมายต่อไปของผมคือการทำงานหนักและมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และอยากจะขอบคุณแฟนบอลบีจีทุกคนนะครับสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นผมรู้สึกภูมิใจที่ได้สวมเสื้อแข่งขันตัวนี้และจะมอบทุกอย่างให้กับทีมทีมนี้ สำหรับจอร์แดนเอมมาวีเว่นะครับก็มีจุดเด่นนะครับอยู่ที่ความสูงถึง 193 เซนติเมตรเลยนะฮะสามารถเล่นในทั้งกองหลังและกองหน้านะฮะโอ้โคตรโหดเจ้าตัวเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรบาสเตียคัสซา FC ในลีกสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกและย้ายไปร่วมทีมยังไลออนก่อนที่จะย้ายมาเล่นในเมืองไทยกับสิงห์เชียงรายในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ที่ผ่านมานะครับโดยลงสนามให้กับทัพกวางโซไปทั้งหมด 13 เกมซัดไป 5 ลูกกับอีก 1 แอสซิสต์ รวมทุกรายการก่อนจะย้ายมาร่วมทัพเดอะรับบิทในที่สุดนะครับ ด่วนวีรกรรมเยอะเมียอดีตนายด่านทีมชาติไทยติดค่าแชร์คนแถวสนามวิภาวดีว้ายแม่นผู้ใดล่ะ ด้วยความอยากมีและอยากได้นะฮะอยากอวดในตอนรวยทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายในวงการฟุตบอลไทย หลังทีมงานบอลไทย .com นะครับได้รับข้อมูลว่าเมียอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยชุดใหญ่ติดค่าแชร์เกือบแสน กับกลุ่มเมียของนักเตะนะฮะในช่วงที่สามีค้าแข้งอยู่แถวๆวิภาวดี โอ้ยเมียแนวนี้ก็บ่ไหวเลยพี่น้องตามการรายงานระบุสามีเองก็ชอบอวดรวยในการซื้อสิ่งของทั้งรองเท้าทองรวมถึงรถใหม่แต่ภรรยากลับเอาเงินไปเล่นการพนันมีหนำซ้ำไปติดค่าแชร์ทีมเก่าก็ไม่จ่ายอีก บอกให้ไปแจ้งตำรวจพร้อมหลักฐานได้เลย กระทั่งล่าสุดที่โหดกว่านั้นคือไปกู้เงินนอกระบบนะฮะโอ้ยอันนี้แหละมันหนัก ทั้งที่ตัวภรรยาไปกู้แต่กลับไม่ยอมส่งดอกให้เขา และยังบล็อกคนที่ไปกู้อีกต่างหากซึ่งก็มีข้อมูลเปิดเผยว่าเมื่อก่อนน่ะขับรถหรูมากๆมีหลายคัน แม้จะซื้อมือสองแต่ก็หลายล้านบาทแต่ว่าต้องขายหมดแล้วทั้งรถยนต์รวมทั้งทองที่เคยมีโดยก่อนหน้านี้ซื้อมาอวดเพื่อถ่ายลง Facebook ตัวเองโอ้กูละเงิด ยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกด้วยว่าทีมในไทยลีก2เนี่ยปิดดีลและเซ็นสัญญากับนายด่านคนนี้ไปแล้วแต่คนที่โดนโกงแถววิภาวดีเปิดเผยว่าหากปีนี้มาเยือนหรือหนูไปเยือนอย่า ไม่มาสนามนะคะเพราะปีก่อนหลบไปแล้วรอบหนึ่งมาเคลียร์เงินที่โกงทุกคนเกือบแสนบาทด้วยค่ะ โอ้ยังโหดนะฮะติดพนันกู้นอกระบบเนี่ยโอ้ยโหดอีหลีบ่มันพี่น้อง อันอยากอวดลงโซเชียลมีเดียอยากแชร์เฟซบุ๊กถ่ายลงอวดเขาว่าซั่นโอ้ยแต่เจ้าของเป็นนี่ เหตุ ไปได้จังได กูละเงินคักพี่น้องเอ้ย เลอันโด อัสซัมเซานะครับก็แข่งยอดเยี่ยมในศึกเมืองไทยลีกฤดูกาล 2024 ถึง 2025 แกแต่เก๋านะฮะคนนี้สุดๆเลอันโด อัสซัมเซานะครับแนวรุกกัปตันทีมมหาสารคาม SBT FC คว้านักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ของศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกจากการโหวตของแฟนบอลนะครับ ดาวเตะจอมเก๋านะครับชาวบราซิลในวัย 39 ปีลงเล่นกับปูม่วงมหาการในศึกไทยลีก 2 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ลงไปทั้งหมด 31 เกมนะครับยิงได้ 11 ลูกกับอีก 10 แอสซิสต์มีส่วนช่วยทีมจบอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนและได้ไปเล่นถึงรอบเพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศ ทำให้ได้รับการโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมจากแฟนบอลนะครับ สำหรับเลนโดอาร์ซัมเซาเนี่ยได้รับการต่อสัญญาจากมหาสารคาม SBTSC ให้อยู่ช่วยทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าฤดูกาล 2015 ถึง 2016 นะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังอยู่กับทีมมาตั้งแต่ฤดูกาล 2003 ถึง 2004 พาทีมจากไทยลีก 3 สู่ไทยลีก 2 ได้สำเร็จนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหคร่ำหวอดอยู่ใน ฟุตบอลไทยมาหลายปีแล้วนะครับคนนี้เนี่ยผมเคย ไปดู ข้างสนามนะครับในการเล่นให้กับทางด้านศรีสะเกษนะครับเล่นดีจริงๆนะครับ เป็นนักเตะชาวบราซิลนะครับ39 ปีเนี่ยโอ้โหยังไม่แขวนสตั๊ดนะครับร่างกายดีมากดูแลตัวเองดีนะครับ เราปิดท้ายกันแก๊งน่ารักน่ารักกันหน่อยนะฮะคลายเครียดนะครับแก๊งกิเลน41กลับมารวมตัวกันอีกครั้งอย่างอบอุ่นนะฮะแม้ปัจจุบันแต่ละคนแยกย้ายไปตามเส้นทางลูกหนังของตัวเองนะครับเพื่อร่วมเลี้ยงส่งเจ้าฟรองก์ปรเมศอาจวิไลนะครับกองหน้าทีมชาติไทยของเราซึ่งเป็นหนึ่งในผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเมืองทองที่เตรียมตัวเดินทางไปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กับสโมสรจูบิโลอิวาตะนะครับโดยเจ้าฟรองก์นะฮะปรเมศอาจวิไลนะครับมีกำหนดการเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ 21 มิถุนายนนี้ คือวันนี้นะตามเวลาประเทศไทย 14.00 น.ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็ต้องบอกว่าไปสร้างความฝันให้ยิ่งใหญ่เลยนะเป็นกำลังใจให้นะครับก็จะคอยติดตามนะครับผลงานของน้องอยู่เสมอนะครับคนนี้เนี่ยสุดยอดไปเลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 21 มิถุนายนนะครับ